สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.สุภชัยศรีสุภาสร ณ สหกรณ์แห่งชาติ ประธานกลุ่มยูกรุ๊ป ได้น้อมนำการสักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ สาธุ ลำดับต่อจากนี้ไป จะเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงในโอกาสนี้เรียนเชิญดร.สุภชัยศรีสุภาคสอนเป็นประธานบุญพิธีในการนำกล่าวและขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวตามพร้อมๆกันนะครับ อันธมยังพุทธสาภควโต